สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็หลังจากที่ทำท้ายใหม่ครับ ทำสีนะ เดี๋ยวจะออกงานแล้วครับ ไปขนอิฐนะครับ อิฐบล็อก กี่เที่ยว เดี๋ยวจะดูครับว่าเที่ยวหนึ่งใส่ได้กี่ก้อน 2,000 ก้อน เที่ยวเดียวหมดไหมเนี่ย ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงแล้วครับ โรงผลิต เหลือแค่นี้เองเหรอ ฝั่งนู้นยังไม่แห้งเลย ยังเปียกๆ อยู่เลย นี่ครับ มาซื้อตรงเขาผลิตเลยนะครับ จะได้ราคาถูกนะ ซื้อร้านวัสดุก่อสร้างมันจะแพงนะครับ แพงนิดหน่อย นี่ครับ ได้ตัวหนังสือมาแปะครับ SH95 ตรงคิ้วครับ อินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ นี่ โอ้ อย่างเท่เลยครับ ได้ไอ้ขอบตาเนี่ยมานะ
นี่บอยคนโต แสดงว่าที่นั่นไม่ใช่คน มันตัวใหญ่กว่านี่ ตามที่ไหน แม่กินรือเจียวตัวเอง ใช่คนแสดงเองจ้ะ ต้องเจ็บปากรีบรถปูน ถ้าดาราหนังโม่เธอระบ้องกับบ้านปูกับ
อ๋อ เต็มแล้วครับ 1,000 ก้อน เต็มกระบะพอดี ต้องมาเอาอีก 2,000 ก้อนครับ แต่ว่าโรงผลิตผลิตไม่ทันนะ ก็จะเว้นวันไปก่อนนะครับ ให้เขาผลิตรอนะ นี่ครับ โรงผลิตอิฐบล็อก อันนี้เป็นหินเกล็ดครับ หินเกล็ดเทใส่โม่ครับ ตัวนี้จะเป็นโม่ผสม นี่ปูนครับ ผสมหินกับปูน แล้วก็โยงขึ้นไปครับ ไปเข้าชุดอัดเป็นก้อนนะครับ 1,000 ก้อน มารับเองได้ก้อนละ 5 บาทครับ อิฐก็สวยครับ เต็มก้อนดีนะ ไม่มีรุ่ยนะ อัดได้สวย มารับเองก้อนละ 5 บาท มีส่งด้วยครับ เนี่ยรถ ถ้าไม่ไกลมากก็คิดก้อนละ 50 ตังค์นะครับ ค่าส่ง นี่ครับ 1,000 ก้อน เจ้าแคนเตอร์ ได้งานแล้วครับ หนึ่งเที่ยววันนี้ เอา ใครสนใจอิฐสร้างบ้านครับ โรงอิฐอยู่ที่บ้านหนองลิงนะ อำเภอกระสังครับ ก็มาดูได้นะ อยู่ไกลๆ ก็ส่งได้ครับ โอเค เดี๋ยวไปรอดูตอนลงนะครับ เจ้าแคนเตอร์จะแบกไปไหวไหม น่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะ ขับดูแล้วก็หนักน้อยกว่าดินครับ 1,000 ก้อน ครับ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ลงเป็นสองกองนะ ฝั่งโน้นครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งครับ กองละ 500 ก้อน เหลืออีก 2,000 ก้อนครับ น่าจะอีกสองเที่ยวนะ เขาผลิตไม่ทันนะครับ ก็สั่งไว้แล้วอีก 2,000 ก้อน เดี๋ยวจะไปเอาวันหลังครับ เที่ยวแรกก็นี่ครับ ได้มาแล้ว ก้อนละบาทนะครับ ค่าขน โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ไปขนดินนะ วันนี้มัวแต่ไปขนอิฐบล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ